มีเกียรติตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับท่านไชยา พรหมาครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับตบมือดังให้กับท่านพันลึกครับคณะที่ปรึกษาโฆษกรัฐมนตรีช่วยครับ
การสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกท่าน ท่านประธานสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม ท่านคณะกรรมการสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคนม และประธานศูนย์รับน้ำนมดิบตลอดจนเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและแขกผู้มี
ที่เปิดโครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย และการทำลายเชื้อโรคในพื้นที่เสี่ยงรอบที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ในวันนี้ ต่อเศรษฐกิจเป็นจำนวนมาก แต่เนื่องจากเป็นโรคที่ไม่ติดต่อโคนมทำให้เกษตรกรเนี่ยได้รับ มี
เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้มาเป็นเกียรติในพิธี การเปิด เพื่อรณรงค์ในการฉีดวัคซีนโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อย และก็การพ่น ฆ่าเชื้อ ใน โรคที่จะเกิดขึ้น ในโรคที่จะเกิดขึ้นกับทางด้านปศุสัตว์ ในเรื่องของการแข่งขันและการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ เป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงโคนมมากที่สุดในประเทศ และก็จะเป็นต้นเป็นต้นแบบในการที่จะเลี้ยง โคนมเพื่อให้เกิดฟาร์มที่มาตรฐาน
นะครับ จะเป็นการนำไปใช้นะครับต่อนะครับ ไซลิงด้ามยาวเกษตรนะครับนำมาให้พี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมแล้วก็โคเนื้อ
บ่เห็นบ่เห็น
สาม สอง คลิกครับ ขอเสียงตบมือดังให้กับท่านรัฐมนตรีครับพร้อมด้วยคณะทำงานพร้อม ยกเลยครับ เกษตรกรนะครับที่เลี้ยงโคนมและพบปัญหาที่ได้รับผลกระทบ นะนี่คือกระบวนนะครับเป็นการรณรงค์อย่างเต็มนะครับ ดูแล นะโดยเฉพาะเรื่องของ นะครับ เป็นโมเดลแล้วนะครับ สวยงาม
จุ่มเสร็จแล้วมามาเหยียบมันก็เหมือนเดิมนี่
สัมภาษณ์พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ จากการเที่ยวชม
หมายความว่าในช่วงในช่วงที่โดยเฉพาะมีการเลี้ยงที่ปริมาณของสัตว์มีความแออัดในคอกเนี่ย มันก็จะติดโรคกันง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเรื่องการป้องกันและการฉีดวัคซีนนั้นจึงมีความสำคัญ ไม่เฉพาะโรคปากเปื่อยเท้าเปื่อยครับยังมีโรคที่เกี่ยวข้องกับ กับวัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น lumpy skin เราก็จะรณรงค์ในการป้องกัน ให้ครอบคลุมทุก ทุกโรคที่เกิดขึ้น กับกับการเลี้ยงครั้งนี้นะครับ